มันยังเหลืองบ่ค่อยหลายปานใดเนาะครับเนาะ
แม่นค่ะ
เดี๋ยวอีกน้อยนึงก็จะเหลืองหลายกว่านี้น่าจะงามตอนนั้นเนาะทายตอนนั้นน่าจะงามนะครับเดี๋ยวอ๋อพอเตยพาเฮ็ดจังไดเนาะจังว่างาม
แม่น หน่วยเพิ่นขนาดเด้อ
ต้อง หดน้ำให้ได้
รดน้ำให้ได้เนาะ
แม่น
รดน้ำให้ได้ปุ๋ย
ของพ่อเต้ยมีโอกาสถึงเดือนพฤษภาเด้อเคยถึงคุปี
โอ้นะครับนะ
ผ่านผ่านเกณฑ์ทุกปี
โอ้พันเป็นทุกปีนะครับ
แม่น
ทุกปี
บ่ได้ใส่เคมีหลายคือหมู่กันพี่น้องเบิ่งเริ่ม
นะครับ โอ้หลังจาก หลังจากมันเจอมีเห็ดเขาก็เห็ดเห็ดเก็บเห็ดทำแน่
แม่น ค่ะเก็บทุกอย่าง
วางกับเมื่อเข้าสวนนี่เนาะครับเนาะ
แม่น หน้าเฮ็ดออกก็ไปเฮ็ดลบมาก็มาหาบักพริก
เออ โอ้คุณน่ะครับลูกไอ้เตยลูกเก็บเลยนะครับเนาะ
เริ่มสุกหลายแล้ว เบิ่งฟังทางนี้บ่
นะครับ อืม นะครับ
เริ่มสุกมาหลายแล้วเด้อนี่
โอ้
แม่นเบิด
นะครับโลละสามสิบบาทเนาะตอนนี้เนาะครับเนาะ
แม่น
คันได้โลซ้ำคือกูมือนี่ถือว่ารู้แล้วหัวหน้า
โอ้ครับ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 
เป็นตาสะออนคือหยังนี่เบิ่ง
ครับ
อ่ะ จังค่อยตัดเอา
อ้าวหวัดดีเด้อ เอฟ ซี นักล่าเห็ดแม่เต้ยพ่อเต้ยป่าแตกกูคนมื้อนี้พ่อเต้ยมีแขกเด้อมื้อนี้ หัวหน้าเพิ่นมาหามาเล่นน้ำเด้อมาชมสวนบักพริกพ่อเต้ย หวัดดีคู่คู่คู่คนอ้าว
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ เอฟ ซี บ่ว่าที่อยู่ในต่างประเทศในประเทศหรือต่างประเทศนะครับนะนะครับมาพบกับ ช่องอ่าบ่าวแตงโม channel อีกแล้วนะครับแล้วก็ช่องอ่า
นักล่าเห็ด
ของอ่าแม่เต้ยพ่อเต้ย
นักล่าเห็ดแม่เต้ยพ่อเต้ยป่าแตกเด้อครับ
<laughs> แล้วก็
อ่ะสวัสดีค่ะ
อ้าว
ค่ะก็มื้อนี้ก็ นักล่าเห็ดแม่เตยพ่อเตยป้าแต่กะพาเลาะป่าพี่คือเก่าเด้อพี่น้องมื้อนี้หัวหน้าแตงโม Channel เพิ่น
มาเล่นน้ำมาหา
มาเล่นน้ำเนาะ
เพิ่นอยากมาชมสวนพริกพ่อเต้ยแม่เต้ยเด้
มา มา เพิ่นอยากมาส้มสวนบักพริกกะขอ
อ
ครับ
ฝากช่องเพิ่นไว้นำเนาะพี่น้อง
อ่า
<laughs> เพิ่นก็กำลังอันเปิดช่องใหม่คือกันล่ะพี่น้อง
มวยใหม่คือกันล่ะพี่น้องอย่าเพิ่งว่าเด้อ
มวยใหม่คือกันเนาะ <laughs> มันอยากมาส้มสวน
ครับ
เพิ่นอยากมาชมสวนพริกเพิ่นเห็นพ่อเต้ยแม่เต้ยโลกสวนพริกเพิ่นเลยมาเล่นน้ำ
บักพริกแม่เตยพ่อเตยป้าแตกเพิ่น
มันงามนะครับมันงาม
งามผลบ้อนขึ้นเทิงอยู่เด้อครับพี่น้อง
นะครับ เอองามก็รู้สึกว่านะครับเนาะ
อันคือ
อ่าหัวหน้าเพิ่นมาเล่นน้ำเด้อพี่น้องหัวหน้าแตงโม Channel
ฉีดยาไล่ขาวไล่แดงกับ
เพิ่นกำลังคุยกับแม่เต้ยอยู่เพิ่นนี่เพิ่นมาเล่นน้ำดีใจอยู่พี่น้อง
เขากินหญ้า
โอ้
กับยานอนนั่นล่ะพี่น้อง
อ๋อนะครับนะนี่ไม่เจอนี่นี่ โอ้นี่ก็นั่งอันนี้อันนี้อันนี้แบบปีแบบปีเริ่มเจ็บได้แล้วมั้งครับนี่ลูกเหลืองแบบปีเนาะ
แมนแมน แมน เก็บหมูว่านนี่ค่ะ
โอ้โห
เก็บหมูว่านนี่ซุปมาอีกแล้ว
ลุกมาอีกแล้วนะครับโอ้นะครับ
มันล่มแม่เตยพาพาตะไปหาเห็ดม่วนนี้ก็เลยล่ม้
โอ
ถึงเสือกบ่ทันพี่น้อง
อืม
ถึงเสือกบ่ทัน
ทั้งเบิร์ดนี่จักต้นครับนี่ทั้งเบิร์ดนี่
ประมาณหกพัน
หกพันจักไรกะ ไร
ไล่ไล่
ไล่เศษไล่
กลัว
ไรกลัวๆเนาะครับเนาะ
เศษ
แม่น
อืมนะครับ เป้าหมาย
อันใหม่ ต้นเพิ่น
อื
งาม
มนะครับนะ นะครับงามจังเลยนะครับนะ
ต้นต้นเพิ่นบักหมากใหญ่ก่อนหมู่
พ่อเตยเก็บเมื่อวานเด้อนี่
นะครับลูก
เริ่มเห็นแดงขึ้นมาอีกแล้วล่ะพี่น้องสี่มื้อเก็บเทื่อหนึ่ง
ครับไร่หนึ่งนี่ก็น่าจะได้เป็นแสนอยู่แหละนะครับนะกว่าจะอ่ากว่าจะ
คันอยู่คันราคาอยู่ว่างนี่ก็ คือกูปีถึง
โอ้
ไร่ละแสนถึง
ครับครับ
คันราคาอยู่คันคือสิบบาทเป็นบางปีนะ
ครับ
แต่ทำใจยากอยู่ คันคือปีนี่
นะครับ โอ้ นะครับงามนะครับนะ
หน่วยเพิ่น
นะครับหน่วยเพิ่นนะครับข้างล่างอยู่นะครับ
หมองเพิ่นยืนเนี่ยวะ
โอ้นะครับที่
เอาทัน
กันไดนะครับ
ยาก็ไม่ใส่แค่นี้ล่ะพี่น้อง
พื้นที่ นะครับพื้นที่ว่างๆนะครับอยากปลูกนะครับนะคอมเมนต์มาสอบมาถามหน่อยเด้อนะครับ ผมกับอ่า แม่เตยนี่ก็อยู่บ่ไกลกันปานใดนะครับนะ นะครับก็จะ คอมเมนต์มาถามได้นะครับนะปรึกษาหารือได้เนาะครับเนาะ โอ้แม่ลูกมันเนาะ เป็นตารวยแท้
ม่อน ม่อนเพิ่นหมาใหญ่ยังวะ
โอ
ตาสะออนคือหยัง
้ อืม
ม่อนเพิ่นบ่ทันได้ขึ้นเทิงจ้ะ
โอ้คุณน่ะลูก
อืมพี่น้อง
นะครับ
ม่อนมันสิเป็นตามันก็มี
นะครับมื้อนี้นะครับบ่าวแตงโมว่างนะครับนะเอ้ยนะครับแวะ นะครับพาที่เขาสวนแน่นะครับนะสลับสับเปลี่ยนกันไปนะครับท่านผู้ฟังนะ
เป็นหมองแม่เถิด
นะครับโอ้ ยคุณน่ะโอ้ยลูกใส่ไล่เลยเนาะ
เออแม่นยังวะ
โอ้ยลูกใส่ไล่เลยครับ
คันคือทุกปีมันเสมอนี่จังสีเบิดเด้อหั่นน่ะ
เออ โอ้ครับครับ
นี่นี่มันได้สามมันมันเป็นบักพริกหลายลูก
โอ
คันทุกปีนั่นบ่จังสีเบิดให้
้ โอ้
<laughs> ปีนี้มันเป็นบักพริกสาม
โอ้ครับครับครับ
มันก็เลยอันอันนี้นี่มันก็เลย มันหลายรุ่นนี่นี่รุ่นหนึ่งตัวนี้เพิ่นก็เป็นบักพริกสามเพิ่นสิบ่ทันหมากใหญ่มันสิบ่ทันสุก
ครับ
ม่วนนี่มันเป็นบักพริกรุ่นเดียวนี่มันก็เลยงาม
อืมครับครับ
ทุกปีจังสี่ทุกปีนี่
อืมอ๋อพอเตยพาเฮ็ดจังไดเนาะจังว่างาม
หน่วยเพิ่นขนาดเด้อพี่น้องเด้อ
ต้อง หดน้ำให้ได้
รดน้ำให้ได้เนาะ
แม่น
รดน้ำให้ได้ปุ๋ย
ของพ่อเตยมีโอกาสถึงเดือนพฤษภาเด้อเคยถึงคุปี
โอ้นะครับนะ
ผ่านผ่านเกณฑ์ทุกปี
โอ้พันเป็นทุกปีนะครับปลูกทุกปี
แม่น
บ่ได้ใส่เคมีหลายคือหมู่จ้ะพี่น้องเบิ่ง้มันเริ่ม
นะครับ โอ หลังจาก หลังจากมันเทื่อมีเห็ดเขาก็เฮ็ดเห็ดเก็บเห็ดตำแหน่
แม่ ค่ะเก็บทุกอย่าง
วางกับเมื่อเข้าสวนนี่เนาะครับเนาะ
แม่น หน้าเฮ็ดออกก็ไปเฮ็ดลบมาก็มาหาบักพริก
เออ โอ้คุณน่ะครับลูกไอ้เตยลูกเต็มเลยนะครับเนาะ
เริ่มสุกแล้วเด้ เบิ่งฟังทางนี้แล้ว
นะครับ อืม นะครับ
เริ่ มสุกมาหลายแล้วเด้อนี่
โอ้
แม่นเบิด
นะครับโลละสามสิบบาทเนาะตอนนี้เนาะครับเนาะ
แม่นตัว
คันได้โลซ้ำคือกูมือนี่ถือว่ารู้แล้วหัวหน้า
โอ้ครับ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 
เป็นตาสะออนคือหยังนี่เบิ่งพุ่น
ครับ
หน่อยเพิ่น
คุณนะโอ้ยหน่วยเนาะลูกกับข้าวนี่ก้อยเท่านี้โอ้ย นะครับ เอฟ ซี เนาะนะครับพา เอฟ ซี มาเบิ้งนะครับมื้อนี้ นะครับมาเบิ้งไล่นะครับนะไล่พริกเพิ่นนะครับ
อุ้ยเบิ่งสิได้ลูก <laughs> นี่นี่นี่มันเสมอกันหัวหน้า
คุณนะโอ้ อืมนะครับนะ
ตาอ่อนซ้อนคือหยัง
เตาซ่อนนะครับนะ นะครับ
มันรุ่นเดียวมันก็เลยแนมจังซี่
โอ้ ยนะครับนะ
สิท่วมหัวพ่อเต้ยละแถวจนได้ยกกล้อง
มันหมากใหญ่
โอ้หมายว่าใหญ่เป็นตาเก็บแป๊บเดียวก็ที่เก็บเต็มถุงเนาะเก็บแป๊บหนึ่งเนาะ
แม่นแม่น
โอ้
หมากใหญ่หมากงามแน่
นะครับ
กำลังเริ่มสิ
เบิ่งคลิป
สุกขึ้นเทิง
ยายเตยนี่แหละนะครับจังอดใจบ่อยู่นะครับนะก็เลยทักมา <laughs> ทักมาเบิ่งนี่เออเนี่ยนะครับ
ซอย คันมันใหญ่พร้อมกันเบิดมันก็จะ
ช่วงมันใหญ่ๆเดี๋ยวอีโทรหาหัวหน้าให้หัวหน้ามาชมมึงอีก
ครับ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 
ให้มันขึ้นกุ้มๆ
เริ่มสุก
ทั่วให้พ่อเต้ย
สุกหมากงามนี่ล่ะเพิ่นเอิ้นสุกหมากงาม
อืม อ๋อ โอ้นี่ทุกบางงามเนาะ
แม่น
นี่ครับ
สุกหมากงามเพิ่นว่า
สวยงามนะครับนะ
แต่หมากเนาะ
อืม
เอิ้นว่าสุกหมากงาม
อืม นะครับเบิ่งที่นะ นะครับถามมันสุกพร้อมๆกันนี่จะสิเก็บไว้บ่ละสองคน
บ่ไหวบ่ไหวจ้างจ้างหัวหน้า
จ้างก็หัวหน้าจ้างหมู่
จ้างเลยเนาะมีมีคน
จ้าง
จ้างทุกปี
งานบ่ล่ะ
มีมีหัวหน้า
โอ
เบิ่งฟัง
้
คนงานประจำ
โอ้นะครับนะ คนงานประจำก็มีเนาะ
แม่นครับ
โอ้ยคุณนะนะครับนะ
ก็ป้าลุงลูกหลานล่ะหัวหน้า
โอ้ครับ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  นะครับ
คนงานมาอันนี้ประจำ
อืม
ฉีดยากำลังฟื้อออกแน่
อืม
จังว่าให้หมู่เพิ่นเบิ่งนำเดี๋ยวเพิ่นสิว่าอัน เอาแต่หม้องงามๆให้เบิ่งบ่แม่นว่าเอาหม้องงามก็เลยก็เลยถ่ายให้หมู่เพิ่นเบิ่งนำ
โอ้ครับครับ
เพิ่นเริ่มสิพื้อแล้วล่ะพี่น้อง
เริ่มฟื้อออก
อ๋อ นะครับคุณนะนะครับ
ไล่ขาวไล่แดง
สี ขาวลายแดงเท่านั้นแหละ
อื
จังว่าเพิ่นเหม็นมาใส่ไฟอันเพียไฟใส่หยังบ่เคยได้ใส่จักเทื่อเพียไฟ
ม โอ้งามนะครับอย่างนี้นะครับที่ผมเบิ่ง นะครับสูงเอ่อผมสูงร้อยหกสิบเกือบท่วมหัว นะครับ โอ้ นะครับเบื้องที่นี่นะ ข้างล่างเลยนะครับนะนะครับเป้าหมายนะครับทะลุแสนนะครับนะเป้าหมายเพื่อนตั้งไว้นะครับ
คันราคานี่บ่อยู่แล้วครับแสนคันราคานี่
โอ้นะครับ
คันราคานี่อาจสิถึงเพราะว่ามันมีหลายรุ่นเก็บไปเรื่อยๆถึง
อื ม นะครับ
ขนาด สิบห้าบาทยี่สิบก็อยู่
มันยังเหลืองบ่ค่อยหลายปานใดเนาะครับเนาะ
แม่นค่ะ
เดี๋ยวอีกน้อยนึงมันก็จะเหลืองหลายกว่านี้น่าจะงามตอนนั้นเนาะทายตอนนั้นน่าจะงามนะครับเดี๋ยว
แม่น
มื้อนี้ก็ฝากไว้ทำนี้ก่อนนะครับนะฝากไว้ทำนี้ก่อนนะครับตรงไหนก็
ค่ะ
ขอบคุณนะครับ เอฟ ซี นะครับที่ชมคลิปนะครับตั้งแต่แรกจนจบนะครับนะฝากช่องบ่าวแตงโม channel นี้เด้อนะครับมื้อนี้บ่าวแตงโมต้องกล่าวคำว่า สวัสดีครับผม
อ้าว
ค่ะสวัสดี
บ่าวแตงโมเพิ่นก็มาเล่นนำพ่อเต้ยเด้อพี่น้องมื้อนี้ฝากช่องเพิ่นนำแน่ก็คือเพิ่นเว้านั่นล่ะเนาะ
ลืมกดตัดหัวหน้า
เพิ่นมาเล่นนำพ่อเต้ย
ก็ยังตัดได้
พ่อเต้ยก็พาเพิ่นมาชมหัวชมสวนพ่อเต้ยนี่ล่ะตามธรรมชาติของ บ้านนอกเฮาเนาะพี่น้องจักสิเฮ็ดหยัง ก็เฮ็ดหัวเฮ็ดสวน
ค่ะพี่น้องมื้อนี้ก็ วันที่สิบสี่ มกราคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเนาะพี่น้องมื้อนี้ก็บ่าวแตงโม channel เพิ่น มาเล่นนำแม่เตยเนาะมาส้มสวนบักพริกแม่เตยเพิ่นเห็นบักพริกงามเพิ่นก็เลยมาเข้ามา เที่ยวมาส้มเบิ่งบักพริกแม่เตยเนาะ ก็ขอฝากช่องเพิ่นนำแหน่เด้อพี่น้องบ่าวแตงโม channel เพิ่นก็กำลังเปิดช่องใหม่คือกันล่ะพี่น้อง บ่ทันหูอิหยังคือกันล่ะกับแม่เตย <laughs> มีหยังก็ ผิดพลาดหมองใดก็ขอโทษขออภัยไว้เนาะพี่น้องเนาะขอโทษขออภัยไว้นำแน่เนาะก็ยังบ่ทันหู เรื่อง ในเรื่องนี้อยู่เนาะในพวกลงคลิปถ่ายคลิปปานใดอยู่พี่น้อง
ฝากให้กำลังใจกูขู่คนเด้อพี่น้อง
ค่ะฝากให้กำลังแรงใจแน่เนาะพี่น้องค่ะสุดท้ายนี่ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับนักล่าเห็ดแม่เตยพ่อเตยป่าแตกนำเนาะจ้ะ สำหรับมื้อนี้ก็ขอสวัสดีค่ะ
ก็ฝากช่องเพิ่นนำเด้อพี่น้อง บ่าวแตงโม channel เด้อพี่น้อง ฝากให้กำลังใจเพิ่นก็จำให้กำลังใจพ่อเต้ยนำเด้อเพิ่นมาเล่นนำพ่อเต้ย ฮักพ่อเต้ยก็ฮักบ่าวแตงโมนำเด้อพี่น้อง คู่ขู่คู่คน ขอบคุณครับ